การออกกำลังนิ้วนั้นสำคัญสำหรับนักมายากลเพื่อให้นิ้วของเราคล่องแคล่วเจอกลที่ถูกใจหรือยังแล้วครับจากกลที่ผมแสดงให้ดูวันนี้งั้นรอดูอันต่อไปแล้วกันอืม ผมยังมีบางอย่างให้ทุกคนอีกนะครับแต่ผมต้องขอวาดอะไรก่อนแล้วกัน อืมรูปหน้าเยอะแยะเลยคราวนี้ก็ลองเลือกขึ้นมาสักตัว เลือกมาแล้วหรือยังแล้วครับ มาเริ่มกันเลยในแต่ละรูปมีตัวเลขให้เราลองเขียนหมายเลขบวกระหว่างเลขสองหลักใส่หมายเลขบวกตรงกลางนะครับและนับรวมกันเออ เอาละครับเสร็จแล้วนะเริ่มจาก ใบหน้าที่เลือกไว้แล้วนับตามเข็มนาฬิกาตามเลขที่บวกไว้พอนับเลขเสร็จแล้ว ก็ให้หยุดอยู่ที่ตัวนั้นนะครับเอาละครับโอเค โอเคนะเอาละครับ คราวนี้ทุกคนลองนึกถึงใบหน้าตัวสุดท้ายที่นับได้แล้วเพ่งสมาธิรูปหน้าให้มาอยู่บนเสื้อยืดของผมเลยนะครับเอาชัดๆนะครับชัดกว่านี้อีก ชัดกว่านี้ผมรู้สึกอะไรบางอย่างแล้วนึกภาพไว้ชัดๆหน้านั้นกำลังจะปรากฏแล้วนะครับ พร้อมแล้วนะครับ ใช่ตัวนี้ไหมครับ